และวันนี้ผมอยู่ในแมปที่หลายคนนั้นคิดว่ามันยาก แต่สำหรับผมนั้นไม่รู้ แมปนี้มีชื่อว่า I Wanna Test the Game เอาเป็นว่าเราไปลอง test กันดูดีกว่า ท่านผู้ชม อืมก็คือเข้ามายังเดือนอะไรวะเนี่ยเออมันเป็นมันคือยังไงวะเดี๋ยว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 เขาบอกว่าให้เรานั้นกดอะไรบ้างมีมีอะไรให้กดบ้างกด Q อ๋อแดนไม่ได้อ๋อกด Q เป็นอะไรวะเนี่ยถือปืนด้วยนิ้ว อันนี้คือนิ้ว <laughs> อันนี้ดาบจอจอเอามีดาบมีปืนมีปืนและเสียงเพลงอย่างเร้าใจ อืมโอ้ยมีปืนด้วยว่ะโอเคโอ้ยอ๋อกด shift เป็นย่องกด shift เป็นย่องโอเคไปเลยลุย let's go เมื่อกี้นี้เหมือนว่าผมนั้นไม่ทันได้ตั้งตัวโอ้รอบนี้เอาใหม่ เหมือนว่าผมเห็นเงาคนเห็นว่าเขาก็โดดไปทางขวาท่านผู้ชมปุ๊บ มันก็ไม่ได้ช่วย <laughs> อะไรกูเลย มารอบนี้แหละรอบนี้แหละ อืม โอเค นี่มันเกมดีมีคุณภาพ แน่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  กูแค่โดนเฉียดๆเองไม่เป็นไร และรอบนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าเฮ้ยใช่อะมันมันใช่อะมันไอ้อะเกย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 อะเกยเกยเกยอะ เฮ้ยเกยเฮ้ย แม่ผมคิดว่าเราน่าจะต้องผ่านพ้นไปได้ในจุดนี้ ไม่งั้นเนี่ย กูก็อยู่แค่ตรงนี้แหละ เออกูก็อยู่แค่ตรงนี้แหละ รู้สึกได้ว่าเหมือนว่าเรานั้นจะไม่มีทางผ่านเลยนี่คืออะไรกด Z save กด R retry คือเขาเขาไปกันยังไงวะ คือมึงไปกันยังไงวะกูไม่เข้าใจว่ะ กูไม่เคยหัวร้อนอะไรขนาดนี้มาก่อน ผมว่าเราต้องผ่านพ้นมันไปได้แต่ว่าผมอาจจะต้องใช้มันสมองเล็กๆน้อยๆของผมนิดหนึ่ง อืม อืม อืมนั่นนะ <laughs> กูจะต้องไปไว ทางไหนบ้างที่กูไป ไปได้ กูไม่ยอม ทุกสิ่งทุกอย่างที่กูทำมามันต้องไม่สูญเปล่าอุ้ย ทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่สูญเปล่าจริงๆ คือเราผ่านมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม อืมเอ้ยเฮ้ย แล้วกูกลับมาใหม่ <laughs> กูกลับมาตาย กูกลับมาตายที่เดิมคือถามว่า อืมถามว่ากูยอมแพ้ไหมไม่มีคำว่ายอมแพ้อยู่แล้วเรา จริงๆกูอยากจะยอมแพ้แล้วนะ คือกูอยากจะยอมแล้วกูเอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อืม ยากเอาเรื่องว่ะ อืม อืม เฮ้ย อืม ไอ้ แล้วจุดนั้นกูจะผ่านยังไงอะ โอเค จุดนี้ผมเป็นแล้ว ผมเป็นแล้ว อืม เออมา แล้วอันนี้กูจะผ่านยังไงวะเนี่ย กูจะต้องไปยังไงวะ เมื่อกี้มัน มัน มันหุบเข้ามาใช่ไหม มึงยากไปไหม มึงยากไปเปล่า มึงยากไปอ่ะ ตั้งแต่กูเล่น Roblox มา กูไม่เคยทรมานอะไรกับเกมขนาดนี้มาก่อน <laughs> ไม่เคยทรมาน กับไอ้เกมบ้านี่มันกำลังทำร้ายชีวิตกู อืม โอ้เหี้ยอะไรล่ะ มาเดี๋ยววะ เฮ้ยเฮ้ย อ่า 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 แน่แน่ เฮ้ย อันแน่ เฮ้ย อันแน่ กูก็เล่นเยอะไปนิดนึงแหละ ความทรมานอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น อื้อหือ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทรมานให้สุด และอยู่ที่คำว่า เริ่มใหม่ เออ อยู่ที่คำว่าเริ่มใหม่ อืม คือทั้งคลิปนี้กูจะ <laughs> กูน่าจะอยู่ตรงนี้ <laughs> คือทั้ง คือทั้งคลิปกูน่าจะอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม กูคงไม่มีโอกาสที่จะได้ไปสุดทางนี้ได้ เพราะว่า กูนั้นไม่มีความสามารถมากพอ เดี๋ยวนะ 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 อื้อหือ อืม และผมมั่นใจมากว่าเรานั้นจะผ่านไปได้แบบ so easy เพราะว่าทุก ทุกประสบการณ์ของเรา <laughs> ทุกประสบการณ์ของเรา เรานั้น ย่อม เป็นประโยชน์กับเราเสมอ ถึงแม้ว่า มันนั้นจะยากมากก็ตาม แต่ผมเชื่อว่าเรานั้นจะผ่านมันไปได้ <laughs> เมื่อไหร่อะ เมื่อไหร่กูจะผ่านมันไปได้ อืม ตรงนี้กูต้องไปยังไงวะ กูอาจจะต้องกระโดดไปแล้วกระโดดอีกทีป่ะ ผมรู้สึกได้ว่า ถ้ากระโดดไป เอ้ย ผม ผมเห็นเจ้า ผมเห็นช่องแล้ว ผมเห็นช่องแล้ว กระโดดไป กระโดดไปต่อได้เลย หรือเปล่า กูเห็นช่องแล้ว มึงเจอกู ไอ้จุดนี้ มา รอบนี้มึงเจอกู เมื่อกี้ไปไงนะ ปุ๊บ อืม อืม เอาใหม่ เมื่อกี้เนี่ยผมอ่อนให้มันนะ แต่ผมเห็นช่องมันจริงๆแล้วนะรอบนี้ ความสำเร็จอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ความสำเร็จ <laughs> กูเริ่มเอ่อแล้ว อุ๊บ ชาติไหนวะ มารอบนี้ผมคิดว่าใช้ได้ มา รอบนี้ของจริงแล้วทุกคน มันของจริงตรงไหนวะไอ้ <laughs> อุ๊ย <laughs> กูต้องมากระโดดใหม่เอ้ยแต่แต่ช่วงสองอันแรกเนี่ยผมเริ่มเริ่มเซียนแต่ก็กูก็ตายอยู่ดีอะนะอืมแต่ก็เริ่มเซียนละอืมเริ่มเซียนเซียนแหละเซียนเซียนอืมเซียนอยู่เซียนอยู่อืมไม่เซียนแหละกูไม่เซียน <laughs> กูไม่มีคำว่าเซียนแล้วอืมมาท่านผู้ชมรอบนี้กลับมาแก้มือกับไอ้จุดนี้คาดว่าน่าจะผ่านไปได้เอ้ยแล้วกูถอยกลับมาทำไมถอยกลับมาเพื่อถอยกลับมาเพื่ออะไร <laughs> โลกแดงมารอบนี้ผมคิดว่าผ่านผมคิดว่าผ่านถามจริงเหอะเอาชาติไหนไปผ่านวะเนี่ยมาของจริงละอันนี้ตั้งสมาธิก่อนอืมอย่าไปดิพี่เอายังไงอืม <laughs> กวนจังคือตอนนี้คือกวนจังแบบกลัวแบบกลัวกลัวจริงๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเพิ่งผ่านพ้นมาได้ด้วยดีมึงยิงกูแล้วกูจะผ่านยังไง <laughs> แล้วกูจะผ่านยังไง <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมขอปล่อยความทรมานไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ